ท่านไม่ได้ไม่เป็นไร
เป้าหมายของเราว่าเราต้องการอะไรแต่
เลือกซิว่าจะเอาแบบไหน มีตั้งแต่ ช็อตไฟ ถ้าหากไม่เจอบัญชี ผมมองว่าในกลุ่ม
มันจะได้ มันจะไม่
ใครที่มีก็มีน้ำยา อันนี้คือเราต้องดูโครงสร้างข้างใน
ใจ
<laughs>
ในการเปิดเนี่ยก็ทางเจ้าที่ขอ
พร้อมกันหรือพร้อมเราพร้อมหรือยังเตรียมตัวที่จะมันที่จะเต้นกันหรือยังล่ะเอาเลยมาเลยมาลุยกันเลยดีไหมก็ไม่ต้องรอให้เมื่อยก็ไม่ต้องรอกันต่อไปมาเช็คพลังกันดูแล้วนะฟิตแค่ไหนเราจะมันแค่ไหนเชียวเราจะเต้นแค่ไหนเชียวเราจะท้าให้คุณตายไปโยกมาย้ายลองดูไม่ฟิตหรือถ้าไม่ไหวมันคงจะไม่ค่อยดีพร้อมนะไม่ต้องรอเซมาโยกกันเซมาเต้นกันหน่อยเซมาเลยเซมาสิมาเซ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาลังเลเต้นให้ไม่กระจุกกระจายยกกันอยู่ลงทะเลก็น้อยได้ฟังอย่างนี้บางเรื่องที่ไม่เข้าที่ก็หยุดมันไปให้ไกลทิ้งมันซะทิ้งเอาไว้ได้เวลามาเฮ้เฮ้ก็เฮ้เต้นด้วยกันให้มันกระจายทิ้งมันอื่นแล้วมาพักกันหน่อยนะ มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยมาสายกันให้มันไปด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันไปด้วยกันสักเพลงเพลง ใจอะไรก็ตามอยากจะถามดูสักทีสู้แค่ไหนสู้แค่ไหนอยากรู้สู้แค่ไหนพูดมาสิถ้าคิดว่าไม่สู้ก็พูดได้ไม่ได้คิดจะทักจะถามไม่ได้คิดจะว่าอะไรแค่อยากรู้ว่าใจที่นี้มันสู้ไม่สู้ถ้าไม่จำยอมแพ้ใจไม่เคยอ่อนแอก็มาเลยจะพาไปพบกับความมันที่ไร้คำบรรยาย
พร้อมแล้วลุกขึ้นมาเลยไม่เคยเจอกับความมันเราจะไปด้วยกันไปเต้นด้วยกันให้มันกระจายมาเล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 ยอย่าไปเสียเวลาพวกเราเลยไปเลย
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยมาสายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงเพลง เพลง
เราคนกันเองไม่ต้องเกรงใจ ลุยเลยยังไงไม่ต้องคิดมากมายเราคนกันเองไม่ต้องเกรงใจ ลุยเลยยังไงไม่ต้องคิดมากมาย
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมดเอาออกมาให้หมดอย่ากลัวอย่าเกรงอย่ายอมใครเรามาโยกกันสักนิดเรามาย้ายกันสักหน่อยก็สายกันให้มันเป็นด้วยกันสักเพลงมีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมด
เลยเข้าไปเลยเข้าไปเอาเลยเอาเลย
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมด
ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเข้าไปมาสิมาเลยมาเลย
มีพลังมาเท่าไรใส่ให้หมด
อย่ายอมให้น้อยหน้าใครอย่า
ไม่มีแล้วคนที่ยืนอยู่ข้างหน้า เหลือเพียงแต่รอยยิ้มและน้ำตา อยากบอกว่าให้ทุกคนนั้นโชคดี คำว่าลาใช่หาย้ำเพียงคำจาก มีความหมายกว่านั้นมากหลายพันเท่าแทนความรักความห่วงจากใจเรา แทนความเศร้าความหวงความห่วงใย คนแปลกหน้าก็คือพวกเรามาที่นี่หลายเดือนก่อน รับคำสอนรับสุข รับทุกท่วน ใครยินดียินร้ายใจประมวล ให้พวกเรารับแต่ส่วนที่ดีไว้อภัยกัน มาวันนี้คนคุ้นหน้าจากลาลับ วันไหนกลับมิอาจจะคาดฝัน เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันแต่บัดนี้ถึงวันต้องจากลานะคะหากพวกเราไปได้ดียินดีด้วยนะคะเอาใจช่วยไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนนะคะจะรักศิษย์ทุกคนล้นหัวใจนะคะขอเพียงใครสักคนคิดถึงพวกครูทั้ง4คนขอบคุณมากค่ะ
มาสร้างความมันให้โลกคึกคักสักหน่อย เรามาสร้างความมันให้โลกคึกคักกันสักหน่อย
จะดำรงตน เป็นนักบริหารพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่ดี เป็นนักบริหารพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่ดีเพื่อความยั่งยืน ของทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าของทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าสืบต่อไป
มันหมายคุ้มครองวนา รักษาไพรไว้ข้าปรึกษาในป่าของไทยให้สำคัญ ไม่ท้อรอรา ด้วยรักชีวาอารัน แม้มีภัยไม่หวั่นระวังไพรมันทุกวัน มันเหมือนยา ถึงลมเย็น อะไรเสือยังอยู่ได้ดังเสืออย่างงาม ชาติยักษ์หรือยอมเก็บน้ำอาศัยในความเป็นชาติพงพี ป่าไม้ มีเรา เฝ้าคุ้มแดนดงคงดี ล้วนในหน้าที่พร้อมพีชีวีพร้อมพี จิตรักไทย
รับด้วยรับด้วย
ชาติเสือไว้ลาย มันหมายคุ้มครองมานา รักษาไพรไว้ข้าปรึกษาในป่าของไทยให้สำคัญ ไม่ท้อรอรา ด้วยรักชีวาอารัน แม้มีภัยไม่หวั่นระวังไพรมันทุกวัน มันเหมือนยา ถึงลมเย็น อะไรเสือยังอยู่ได้ดังเสืออย่างงาม ชาติยักษ์ยอมเก็บน้ำอาศัยในความเป็นชาติพงพี ป่าไม้ มีเรา เฝ้าคุ้มแดนดงคงดี ในหน้าที่พร้อมพีชีวี มา พยักไพร
ของอาร์มยก